สำหรับวันนี้นะครับนันก็พาทุกท่านมาเยี่ยมชมบรรยากาศในบูธของเรากับ BMW Thailand ครับ วันนี้นันจะพาทุกท่านมาชมรถยนต์รุ่นพิเศษและรถยนต์ไฮไลท์ของงานครับ ซึ่งจะมีรุ่นไหนบ้างไปชมกันครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บูธของ BMW ค่ะ ยานยนต์ล้ำสมัยที่ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมาตลอด หนึ่ง ศตวรรษ และในปีนี้ BMW ประเทศไทยยังได้นำรถอีกหลากหลายรุ่นมาจัดแสดงค่ะ
สำหรับผู้ที่ชอบความเร็วและความแรงค่ะ ต้องเป็น BMW เอ็ม สอง Coupe คันนี้ค่ะ M Twin Power Turbo ขนาด สาม ลิตร ทำงานควบคู่กับเกียร์อัตโนมัติ M แบบคลัตช์คู่ เจ็ด จังหวะ และยังมาพร้อมนะคะกับกำลังสูงสุดค่ะถึง สามร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า และนอกจากนี้ค่ะยังมีการนำวัสดุที่มีคุณสมบัติแข็งแกร่ง แต่มีน้ำหนักเบานะคะ อย่างคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียม มาเป็นส่วนผสมของโครงสร้างตัวถังค่ะทำให้ BMW เอ็ม สอง Coupe คันนี้ค่ะ สามารถนะคะเร่งจากศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพียงแค่ สี่จุดสาม วินาทีเท่านั้นเองค่ะ ทำให้เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบการขับขี่แบบรถแข่งนะคะ แล้วก็ตอบสนองได้ดีค่ะ ในทุกย่านความเร็ว เหมาะสำหรับแฟนพันธุ์แท้ของ BMW M โดยเฉพาะค่ะ
BMW Series สาม รุ่น สามสามศูนย์ อี M Sport นะคะ เป็นรถยนต์ไฮบริดค่ะ ที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี eDrive นะคะ เช่นเดียวกันกับ BMW ไอ แปด และ BMW เอ็กซ์ ห้า xDrive สี่สิบ อี ค่ะ ที่ให้สมรรถนะและประสิทธิภาพอันยอดเยี่ยมเลยค่ะ จากการทำงานร่วมกันระหว่าง เครื่องยนต์เบนซินนะคะ เทคโนโลยี BMW Twin Power Turbo และมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงนะคะ และสำหรับซีรีส์ สาม รุ่น สามสามศูนย์ อี ตรงนี้นะคะ เป็นแบตเตอรี่ไฮบริดค่ะ สามารถชาร์จไฟได้จากไฟบ้านทั่วไปนะคะ แล้วก็ท่านสามารถขับขี่ด้วยพลังงานไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว ไปได้ไกลถึง สี่สิบ กิโลเมตรเลยค่ะ
และในวาระครบรอบ หนึ่งร้อย ปีนะคะ BMW ประเทศไทย ยังได้นำรถทั้ง สอง รุ่นมาจัดแสดง ซึ่งนั่นก็คือ BMW ห้าสองห้า ดี และ BMW เอ็กซ์ ห้า S ยี่สิบห้า ดี รุ่น Celebration Edition ที่จำกัดการผลิตเพียงแค่ หนึ่งร้อย คันต่อรุ่นเท่านั้น ทั้งสองรุ่นนี้จะมีความพิเศษอย่างไร ขอเชิญทุกท่านมาชมได้ที่บูธ BMW ค่ะ
สวัสดีค่ะ อย่าลืมมาพบกับพวกเรานะคะที่งานมอเตอร์โชว์ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สาม เมษายน ที่บูธ BMW Lifestyle ค่ะ และลูกค้าท่านใดนะคะที่ซื้อสินค้าครบตั้งแต่ ห้าพัน บาทขึ้นไป รับร่ม BMW Performance Motor ฟรี หนึ่ง คัน จำกัด หนึ่ง บิลต่อ หนึ่ง ท่านนะคะ
และอย่าลืมกดไลค์แฟนเพจ BMW Performance Motor เพื่อรับส่วนลดได้เท่ากับในงานมอเตอร์โชว์ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ
อย่าลืมมาพบกันนะคะ